สวัสดีครับ พบกับ พ่อเต้รีวิว กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับพ่อเต้จะมารีวิว อย่างอื่นกันบ้างนะครับที่ไม่ใช่หูฟังนะครับ ถึงแม้ว่ายอดหูฟังคนจะดูเยอะกว่านะครับผม แต่ว่าสิ่งของที่พ่อเต้จะรีวิววันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งของที่เหมาะกับช่วงนี้มากๆเลยนะครับ ในช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดเนี่ย ร้านตัดผมเนี่ยก็ปิดถูกไหม และพ่อเต้เนี่ยเป็นคนชอบตัดผมสั้นมากๆนะครับผม พ่อเต้ก็เลยลองถามแฟนนะครับว่าเอ้ยเธอเธอตัดผมให้ฉันได้ไหม ถ้าเกิดจะซื้อปัตตาเลี่ยนมาเนี่ยแฟนบอกง่ายของกล้วยๆแค่นี้นะครับทำไมจะตัดไม่ได้นะครับพ่อเต้ก็เลยจัดมาเลยครับผม ปัตตาเลี่ยนไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ kemei นะครับพ่อเต้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า ไอ ยี่ห้อนี้มันดังหรือมีชื่อเสียงแค่ไหนนะครับผม ชื่อก็ไม่รู้เรียกถูกด้วยหรือเปล่านะครับ ว่าไอ้ kemei เนี่ยมันใช่ไหมนะครับ แต่ว่า มันราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ มันเป็นแบบไร้สายอ่ะมันน่าจะสะดวกสำหรับการใช้งานนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น แบตเตอรี่ราคาถูกที่เป็นแบรนด์ที่หาได้ง่ายนะครับ ทางอินเทอร์เน็ตก็เวลา search เนี่ยก็ส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาก็คือก็คือแบรนด์ตัวนี้เลยนะครับ ทีแรกพ่อเต้จะซื้อ ของยี่ห้อเสี่ยวมี่นะครับ แต่ว่ามันมาจากจีนแล้วมันรอนานนะครับ คือผมตอนก่อนหน้านี้มันไม่ไหวละ มันยาวมากๆเลยรกรุงรังมากอยากตัดละ ก็เลยโอเค สั่งเจ้าตัว kemei นี้มาก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ผิดหวังเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันนะครับผม ก็ product ตัวนี้นะครับ ตามคาดนะครับ ก็เป็น product จากประเทศจีนนะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะ ทุกคนเห็นตัวนี้ไหม นะครับ เดี๋ยวพ่อเต้บังหน้าตัวเองนิดหนึ่งให้มันโฟกัสนะครับ เอ่อ made in พี อาร์ ซี นะครับ อย่าตกใจนะครับ made in พี อาร์ ซี เนี่ยมันก็คือ made in China นั่นแหละครับ People Republic of China นะครับผม ซึ่งก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ พี อาร์ ซี ก็คือจีนนั่นเองครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าในกล่องเนี่ยเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็เจ้าตัวของแบตเตอรี่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ดูงานประกอบดีแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกล่องดูกันนะครับว่าข้างในเจ้ากล่องนี้เนี่ย มันมีอะไรกันบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับผม หัวชาร์จก็เป็นแบบเฉพาะตัวมันเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อย่างที่สองนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เจ้าตัว แผ่นรองหวีนะครับ เหมือนที่เราพูดกันไว้นะครับ มีมาด้วยกันสี่เบอร์ครับ อย่างต่อมานะครับก็คือเจ้าตัวของเจ้าแปรงทำความสะอาดอันเล็กๆกับตัวนี้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นคู่มือนะครับผมเล่มเล็กๆบางๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเจ้าตัวของน้ำยาหล่อลื่นนะครับ ให้มาหนึ่งขวดไม่เต็มด้วยนะครับผม และสุดท้ายพระเอกของเรานะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผม เจ้าตัวปัตตาเลี่ยนนะครับ kemei นะครับ เป็นตัวไร้สายนะครับผม ก็ เหตุผลที่เลือกตัวนี้มานะครับ เพราะว่ารูปทรงมันดูโปรดีนะครับ เหมือนที่ร้านตัดผมใช้กันนะครับ จริงๆแล้วเขามีหลายรุ่นมากๆเลยนะครับผม มีทั้งแบบไร้สายไม่ไร้สาย เจ้าตัวไร้สายเนี่ยมันก็จะมีแบบอีกหลายๆตัวนะครับ ที่เป็นแบบเหมือนกับตัวที่เขาแบบออกมาเหมือนตอบสนองหลายๆดีไซน์นะครับผมพ่อเต้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ดีไซน์อื่นเนี่ยมันจะใช้งานดีอันนี้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับ สำหรับเจ้าตัวปัตตาเลี่ยนนะครับก็มันทั่วๆไปเลยนะ มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็เสียงดังฟังชัดนะครับ มีตัวปิดใบมีดให้นะครับ มีตัวปรับให้มันยื่นมาข้างหน้าได้ด้วยนะครับ ก็จริงๆพ่อเต้เอาไป test ใช้แล้วล่ะครับ ก็คือไอ้เจ้าตัวรองหวีพวกนี้เนี่ยก็ใช้งานได้ดีนะครับ มีให้มา สี่เบอร์นะครับผม มันก็จะมีเบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตามตามสไตล์ของเขาแหละ เนี่ยอย่างตัวนี้นะครับเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยเขาก็จะเขียนอยู่ตรงนี้เลยนะครับว่าเบอร์หนึ่งไม่รู้มองเห็นไหมนะ แต่มันจะเขียนว่าเบอร์หนึ่งอยู่ตรงนี้ ก็จะมีเบอร์เขียนชัดเจนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม ก็สามารถใส่กับตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูนะ เนี่ย เนี่ยครับ คือก็เปลี่ยนง่ายนะครับ เปลี่ยนแล้วก็เปิดเครื่องใช้งานได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามัน รู้สึกแข็งแรงไหม เพราะเต้ว่ามันก็แข็งแรงพอใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราไปดูใกล้ๆกันมาแล้ว แล้วก็ดูว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้าง สำหรับพ่อเต้ก็ไอสิ่งที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยมันก็ครบครันนะครับ คือมันก็แถมมาหมดแหละไอสิ่งที่เราต้องการใช้นะครับผม แล้วพ่อเต้ก็ไปทดสอบการใช้งาน มาแล้วด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อเต้จะขึ้น เอ่อ insert วิดีโอเล็กๆไว้ให้นะครับ ระหว่างที่เราพูดคุยกันว่าการใช้งานมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่ว่า มันจะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้คลิปที่พ่อเต้ไปทดลองใช้งานเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย มันก็แค่เป็นคลิปแฟนพ่อเต้ตัดผมให้พ่อเต้นะครับในห้องน้ำแค่นั้นเองนะครับผม ก็อาจจะมีภาพพ่อเต้โป๊นิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะ เอ่อ เจ้าตัวของ kemei นะครับ ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยนะครับ มันทำได้ดีกว่าที่พ่อเต้คาดหวังไว้ คือ สมัยก่อนเนี่ยพ่อเต้เคยซื้อไอ้เจ้าตัวปัตตาเลี่ยนพวกเนี้ยมาใช้ละ ไอ้ปัตตาเลี่ยนราคาถูกๆตัวหนึ่งไม่กี่ร้อยนะครับ ต้องบอกว่าซื้อมาใช้แล้วค่อนข้างผิดหวัง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันพอใช้ปุ๊บใช่ไหมมันดึงผม คือเหมือนมันตัดผมแล้วมันดึงผมขึ้นไปอ่ะ เราก็เจ็บใช่ไหม พอเราเจ็บเราก็ไม่ค่อยได้ใช้มัน นะครับผมทำให้ไอ้เจ้าตัวเก่าๆที่พ่อเต้ซื้อมาเป็นแบบรุ่นมีสายด้วยนะ มันกลายเป็นว่าก็ดองกล่องอ่ะ เราไม่ได้ใช้มันสักเท่าไหร่นะครับผม ทีนี้เนี่ยก่อนพ่อเต้จะซื้อตัวนี้เนี่ยพ่อเต้ก็ไปอ่านพวกรีวิวในร้านค้าของเขานะครับในในแอปของทั้ง Shopee ทั้ง Lazada เนี่ยมันจะมีคนที่ซื้อไปใช่ไหมแล้วเขาก็จะมารีวิวบอกเราว่าเฮ้ยใช้งานเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งไอ้เจ้าตัว kemei เนี่ย คนรีวิวส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยก็ได้นะตามราคาคือใช้ได้เลยสามารถใช้งานได้จริงนะครับราคาไม่แพงคือ คนส่วนใหญ่เขาจะพูดเหมือนกันว่ามันไม่ได้ดีเท่ากับเจ้า ปัตตาเลี่ยนยี่ห้อหนึ่งนะครับผมที่เป็นยี่ห้อของทางฝั่งยุโรปเขานะครับที่ใช้กันในร้านตัดผมอ่ะเขาบอกว่ามันไม่ได้ดีเท่านั้นนะแต่ว่ามันอยู่ในระดับที่ใช้งานได้แล้วก็เวลาตัดแล้วไม่ดึงผมคือถ้าเกิดว่าคุณใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหมมันพังหรืออะไรเสียเงี้ยคุณก็ทิ้งได้เลยคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งซ่อมนั่งอะไรให้มันวุ่นวายเหมือนพวกของแพงๆอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งจริงแล้วพ่อเต้ก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะเดี๋ยวนี้พวกของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับ บางครั้งเนี่ย พอมันพังบ่อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยอยากซ่อมอ่ะถ้าเกิดมันเป็นของแพงๆบางครั้งเราเสียดายนะเพราะเต้เคยซื้อแบบบางอย่างแพงๆมาแล้วพอมันมันพังเงี้ยเราโคตรเสียดายมันเลยทั้งที่เรายังใช้มันไม่คุ้มเลยนะครับอย่าง ก่อนนี้ก็มีพวกหูฟังยี่ห้อพามูซื้อมาแล้วพังแล้วเคลมไม่ได้ด้วยเราก็แบบเซ็งอ่ะคือมันแพงนะครับผม ทีนี้เรากลับกลับมาที่เดิมกันก่อนนะ เอ่อเจ้าตัวนี้นะครับตลอดเวลาที่พ่อเต้ใช้ตัดผมนะครับประมาณน่าจะห้านาทีได้นะ แต่ว่าคือผมพ่อเต้ก็จะแบบคือด้วยความเป็นคนหัวล้านนิดนึงนะครับผมก็จะบางเพราะฉะนั้นใครที่ผมหนาๆเนี่ยมันก็อาจจะอาจจะเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้พ่อเต้ไม่แน่ใจนะครับ ระหว่างที่แฟนพ่อเต้ตัดให้พ่อเต้เนี่ย มันค่อนข้าง smooth เลยนะคือมันไม่มีอาการกินผมเลยแล้วก็ตลอดเวลาที่ใช้ตัดเนี่ยพ่อเต้ไม่ได้ต่อสายนะครับคือชาร์จเต็มแล้วก็ใช้ตัดเดี๋ยวนั้นเลยนะครับผมไม่ได้ต่อสายเลยนะครับผมมีการแบบเปลี่ยนรองหวีไปนู่นนี่นั่นนะครับก็ใช้งานได้ดี ไม่มีกินผมนะครับสามารถตัดหนึ่งหัวเนี่ย ไม่ต้องเสียบชาร์จเลยไม่ดึงผมด้วยนะครับแล้วก็มันก็ยังแรงตลอดเวลาที่ยังตัดแบบตัดผมให้พ่อเต้อะมันก็แรงตลอดนะครับไม่มีแรงแผ่วแต่อย่างใดนะครับผม สรุปง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้จริงๆแล้วมันก็เป็น แกดเจิตที่คู่ควรมีติดบ้านนะครับสำหรับพ่อบ้านบางคนที่ตัดผมง่ายๆอย่างพ่อเต้นะครับคือแบบเราตัด skinhead อยู่แล้วนะครับมันก็แค่ต้องการตัวไอเนี่ยตัวรองหวีแค่นั้นเองแล้วจริงๆคุณตัดเองก็ได้นะแต่คือถ้าเกิดคุณอยาก advance หน่อยอย่างพ่อเต้ตัดข้างบนเบอร์หนึ่งอย่างเงี้ยแล้วข้างซ้ายกับข้างขวาเบอร์หนึ่งเงี้ยก็ถ้าเกิดมีคนช่วยตัดให้ก็น่าจะ work กว่านะครับผมตัดเองมันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็การันตีครับผมตัวนี้ใช้งานได้แน่นอนนะครับแรงไม่กินผมนะครับแล้วก็ไอตัวไอความไร้สายของมันเนี่ยใช้งานได้จริงก็ไม่แพงครับตัวนี้พ่อเต้ซื้อมาในราคาประมาณสี่ร้อยบาท ถูกมากๆนะครับ เทียบกับพวกแบบแบตเตอรี่แพงๆเนี่ยไม่ได้เลยนะครับแบตเตอรี่แพงๆนี่คือแบบพันกว่าบาท สองพัน แน่นอนนะครับตัวนี้สี่ร้อยบาทนะครับใช้งานไปสักปีสองปีแล้วมันพังก็ทิ้งเลยไม่ต้องซ่อมนะครับซื้ออันใหม่ นะครับผม คร่าวนะครับก็เหมาะครับใครที่มีปัญหาเรื่องการตัดผมในช่วงโควิดนี้นะครับ แล้วคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนตัดผมง่ายๆทรงง่ายๆนะครับ หรือถ้าเกิดมันไม่ง่ายแต่คุณมั่นใจว่าคุณมี skill พอในการใช้มันเนี่ยก็เหมาะสมครับผมซื้อได้นะเจ้าตัวเนี้ย เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่น kemei km-1992 นะครับ มันโฟกัสติดไหมเอ่ยเนี่ยเป็นรุ่นนี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะเลียนแบบพ่อเต้ใช้รุ่นนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็มีอีกหลายรุ่นมากมายให้เลือกสรรนะครับผมก็ไปเลือกหาซื้อกันได้นะครับ ราคานี้คุ้มค่ามากๆ ซื้อมาใช้เถอะนะครับ สะดวกมากๆเลยในในช่วงที่ร้านตัดผมเขาปิด เพราะว่าโควิด สิบเก้า นะครับผม ก็สำหรับรีวิววันนี้นะครับ ก็จบ ลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปรีวิวของพ่อเต้นะครับพ่อเต้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้พ่อเต้ด้วยนะครับพ่อเต้ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ทุกๆการไลค์ทุกๆการแชร์ ทุกๆ subscriber นะครับผมเพราะว่าพ่อเต้เนี่ยทำ คนเดียวทุกๆอย่างเลยนะครับเซตไฟซื้อของเซตกล้องตัดต่อนะครับผม คือการสนับสนุนของทุกๆคนนะครับ ทุกๆคอมเมนต์เนี่ยมีคุณค่าต่อจิตใจพ่อเต้มากจริงๆนะครับผม นอกจากนี้นะครับพ่อเต้ยังมีรายการพ่อเต้ Vlog นะครับก็ จะเป็นรายการถ่ายกิจกรรมของลูกสาวเวลาลูกสาวไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับแต่ว่ามันเพิ่งมีสองคลิปอะพอดีมันติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเจ้าตัวรายการนี้มันก็เลยเหมือนหยุดชะงักลงเพราะว่าลูกสาวก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ